สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการอ่านแนวทางฮานอยนะ เช้านี้วันที่26นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบสนิทนะครับ ไม่มีลมไม่มีแดดนะครับ น่าจะร้อนทั้งวันโอเคครับมาดู ผลของเมื่อวานนะฮะเมื่อวานก็มีลาวด้วยนะรัฐบาลลาวนะฮะ มาที่นอยแรกก่อนนะนอยพิเศษ30082นะครับ โค้งแบบนี้นะ ที่82ตรงนี้นะฮะ21963นะครับ219อยู่จุดนี้เลยฮะข้างบนเนี่ย ไม่ได้ใส่ให้1ตัวนะ21963นะฮะ ไม่เป็น19ตรงนี้นะตรงนี้ไม่มีนะฮะ71082นะครับ82อีกครั้งหนึ่งนะครับ รัฐบาลลาว11511นะฮะ11511เนี่ย15ก็จุดนี้อีกแล้วนะครับเนี่ย15นะ11นะครับ ตรงนี้เราเป็น911 112ครับ145เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับมาดูวันนี้นะฮะ ยังไม่หลุดนะในช่องนี้นะฮะ ให้เน้นไปที่ช่องนี้นะฮะ21963นะครับ อันนี้67นะ34791รวยรวย ไปไหนลูก <laughs> แมวครับแมวรวยรวย6 8 7 3 2 9เดี๋ยวเราหา ตัวเลขในช่องนี้นะฮะ7 9 6 3 4 1โอเคฮะ ได้มาแล้วนะครับ76 73 74 71 96 93 94แล้วก็91นะฮะ เลขรูดวันนี้เลข7และก็เลข9นะครับ7และ9นะฮะ7กับ9นะครับ มาดูตัว นี้บ้างนะฮะตัววิ่งนะฮะ7 7 9 9 9เด่นเลข9นะครับ6เด่นที่เลข9นะฮะ ดูตัววิ่งบ้างนะฮะตัววิ่งนะฮะเลข7มี1 2 3 4เลข8มี1 2นะฮะเลข6มี1 2 3นะครับ เลข9มี1 2 3 4นะฮะ เลข2 1 2 3นะครับ เลข3 1 2 3เลข4 1 2เด่นวิ่งคือ7กับ9นะครับ7 9มาคู่นี้นะฮะมาคู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้เน้นไปที่7 7 9นะครับ7 9นะเบียดกันนิดนึงนะไม่รู้เขียนยังไงวันนี้เขียนเบียดกันหมดละ7 9แล้วก็76นะครับกลับหัวลงมา76คือจุดนี้นะฮะ นะครับส่วน3ตัวนะครับเดี๋ยวจับ3ตัวนะ7 9 6 9 6 7นะมันตัวเดียวกันนะครับ0 3 4 3 4 7นะฮะ7 9 1 8 9 2 2 3 5นะฮะ ผมปิดไว้ก่อนมันดูมันเยอะไปมันลายตานะ ทีนี้ก็ดูว่าตัวไหนที่มันเน้นบ้างนะดูที่เป็นเลข7เลข9นะฮะ7กับ9นะ7 6 3มีไหม มีตัวแรกนะฮะ7 9 6 6 9 7 9 6 7 3 4 7 7 9 1นะฮะ4ตัวนี้นะฮะ นี่ก็ได้นะ6 8 7นะครับ6 8 7 7 9 6 3 4 7 7 9 1นะฮะ นะ สวยงามครับวันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ7 6 7 9 7 2 9 6 9แต่ให้เน้นที่เลข9นะครับเด่นคือเลข9นะฮะ เด่นคือเลข9นะฮะ9 6ทำไมผมมาใส่7 6 เลข9น่าจะเป็น96ด้วยนะฮะ96 97อะไรประมาณนี้นะครับ รวยๆเดินเพ่นพ่านแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับก็ฝากคำเตือนไปด้วยนะฮะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ